สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ นำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ต้นไม้ประดับนะครับ สวยงามนะครับ เป็นต้นไม้ประดับเป็นต้นไม้ที่สวยงามนะครับ เวลาออกดอกก็จะมีสีแดงสดใสอย่างนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็จะ ผู้ใดได้ปลูกไว้กับบ้านกับเรือนนะครับ ก็จะเป็นมหาอำนาจนะครับ เป็นมหาเมตตานะครับ เป็นที่นิยม ชมชอบของคนทั่วไปนะครับ ถ้าปลูกไว้กับบ้านกับเรือนนะครับ หน้าบ้านกลางบ้าน บริเวณบ้านนะครับ เป็นมงคล ครับ เป็นตบะเดชะแก่ผู้ที่ปลูกนะครับ สำหรับต้นเข็มแดงใหญ่นะครับ เวลาออกดอกก็จะมีสีแดงสวยสดงดงามอย่างนี้นะครับ น่าชมน่าดูนะครับ เป็นเมตตามหานิยม เป็นมงคล เป็นมงคล ทำให้มีตบะเดชะนะครับ เป็นมหาอำนาจได้นะครับสำหรับต้นเข็มแดงใหญ่นะครับ มีดอกสี สวยสดใส แดง สวยงามมากนะครับ ต้น เข็มแดงใหญ่นะครับ หากผู้ใดชอบก็นำ มาปลูกไว้กับบ้านกับเรือนนะครับ เป็นมงคล ที่ดีอย่างยิ่งนะครับ หามาปลูกไว้นะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ส่วน ในด้าน สรรพคุณของต้นเข็มแดงซึ่งเป็นสมุนไพร ชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี นะครับ ก็จะมีสรรพคุณอยู่หลายชนิด อยู่หลายชนิดหลายอย่างนะครับ ซึ่งคนโบราณโบราณนะครับ ผู้ที่ เขาเคย ทำมาแต่ ก่อนแต่เก่านะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้พา ทำกันมาเป็น สมุนไพร ในการ รักษาในครัวเรือนในบ้านนะครับ จะช่วย รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ อย่างหนึ่งนะครับ สำหรับ ต้นเข็มแดงใหญ่นะครับ ก็จะนิยมนะครับ นิยมเอา เอาใบเอาดอกนะครับมาต้มนะครับ หรือเอากิ่งก้านนะครับ มาต้มมานะครับ มาต้มรับประทานนะครับ มาต้มรับประทาน จะช่วย นะครับ จะช่วยบำรุงสายตานะครับ จะช่วยดูแลรักษาดวงตาของเรานะครับ ให้ดีนะครับ จะช่วยปรับธาตุหนุนธาตุ ภายในร่างกายของเรานั้นให้ สมดุลกันนะครับ จะช่วยทำให้ธาตุ สี่ดินน้ำลมไฟของเรานั้น สมบูรณ์นะครับ ด้วยการปรับธาตุนะครับ นำดอกนำใบนำกิ่งนำก้านมาต้มรับประทานนะครับ สำหรับต้นเข็มแดงใหญ่นะครับ และก็จะช่วย ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ จะช่วยลดน้ำตาลในเลือด ผู้ใดที่เป็นเบาหวานที่มีเลือด ค่าค่าเลือดค่าน้ำตาลสูงก็รับประทานต้นเข็มแดงใหญ่นี้นะครับ ค่าเลือด ค่าน้ำตาลก็จะลดลงนะครับ ลดลง ที่เป็นเบาหวานนะครับ ผู้ใดที่มี น้ำตาลในเลือดสูงนะครับรับประทานต้นเข็มแดงใหญ่ ดอกใบต้มรับประทานก็จะลดนะครับ ก็จะช่วยลด ช่วยปรับธาตุนะครับ ปรับธาตุของเราให้ดีนะครับ ให้สมบูรณ์นะครับ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะครับ ในเมื่อต้มรับประทานแล้ว ธาตุทั้งสี่ก็จะสมบูรณ์นะครับ สำหรับต้นเข็มแดงใหญ่นะครับ ช่วยดูแลรักษาดวงตานะครับ ทำให้ตาเรานั้น ดีนะครับ ช่วยในการมองเห็นนะครับ ช่วยในการมองเห็นให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับสำหรับ สรรพคุณของต้น แดง เข็มใหญ่ต้นเข็มแดงใหญ่นะครับ ก็หามา ปลูกหามารับประทานนะครับ ซึ่ง เป็นไม้มงคลแล้วก็ยังเป็นสรรพคุณก็ยังมีสรรพคุณทางด้านยานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ